ร้านขายแตงโมเพื่อนแถวบ้านประทัดบุกตำบลนาดีเนาะ อันนี้ปลูกเองไหมครับ ปลูกเองเลย ปลูกในทุ่งนาบ่ อ๋อ ครับอันนี้ลูกใหญ่เนาะเป็นพันธุ์เดียวกันไหมครับ คนละพันธุ์เหรอโอ้อันนี้ใหญ่มากเลยเพื่อน โอ้ใหญ่มาก ลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่ใส่ถุง ถ้าเป็นถุงถุงละกี่บาทเท่านี้ ถุงละ100ครับเพื่อนลูกใหญ่เนาะ ถ้าเป็นลูกหนึ่งก็60 บาทเพื่อนใหญ่มาก ประมาณ2 กิโลในลูกหนึ่งนี่ ลูกใหญ่เนาะ อันนี้พันธุ์อะไรนั่น สายน้ำผึ้งเพื่อน โอ้สวยมากเลยลูกสวยลูกใหญ่ด้วย เป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งครับเพื่อน ลูกละ60 บาท <coughs> ถ้าเป็นไซส์คนละพันเนาะคนละพันกัน พิกัดบ้านประทัดบุตำบลนาดีเพื่อนริมทาง ฝั่งตะวันออกของถนนถ้ามาจากตัวเมืองก็จะอยู่ทางขวามือ ประมาณ10 กว่ากิโลเพื่อนจากตัวเมืองสุรินทร์เรา10 กว่ากิโล โอ้แตงโมเพื่อน อันนี้ลูกละ35ลูกละ50เพื่อนลูกไซส์นี้ ฝั่งนี้ก็40 บาท ลูกละ40เนาะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็30 บาทเพื่อนนี่ไซส์นี้ก็30 บาท โอ้30ฝั่งนู้น20 บาทฝั่งนู้น10 บาทเพื่อนลูกละ10 บาท20 บาท ก็35 บาท แล้วแต่ขนาดไซส์เนาะ แตงโมปลูกเองขายเองเพื่อน ช่วงหน้าหนาวมีพื้นที่ปลูกเยอะเนาะ หลังเกี่ยวข้าว อันนี้ โอ้เยอะมากเลยเพื่อน คนมาซื้อเยอะมากเลยเพื่อนตอนนี้ ขายดีมากเลย คนมาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้ว โอ้โห ลูกค้าเริ่มมาแล้ว ริมทางเพื่อนมาจากตัวเมืองก็จะอยู่ทางขวามือเนาะ อยู่ทางทิศ เหนือของตัวเมืองสุรินทร์เราประมาณ10 กว่ากิโลเมตร พิกัดตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ร้านขายแตงโมริมทางเพื่อนปลูกเองเนาะ ในทุ่งนาเนาะช่วงหน้าหนาวปลูกได้เพื่อนหลังเกี่ยวข้าวเนาะ นี่ เยอะมากเลย นำบรรยากาศการขายแตงโมช่วงหน้าหนาวมาฝากเพื่อน FC เนาะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เนาะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะได้ ทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้ชมกันอีกเนาะ
ยายยืมไปก่อนได้ไหม ไปก็ไม่ประโยชน์อะไรยืม ไม้แสลงสีเขียว มันเป็นตัวยาวเลยจ้ะ ดำแบบดำเลย
แม่ค้ามีไฟด้วยเพื่อน ขายต้องถึงกลางคืนด้วยมั้งเนาะ <laughs> ลูกค้าเยอะมากเพื่อน